สวัสดีครับ FC อาจารย์ต้นน้ำหมักสูตร 2 นะครับ วันนี้จะมาจิ้มต้นที่ไม่ได้กรีดนะครับ ต้นนี้คือหน้าตายนะครับ จริงๆหน้าตายก็เกือบทั้งสวนนะครับ แต่ต้นเนี้ยคือมันหนักแล้วพักไว้นะครับ อันนั้นเพื่อนๆเขากรีดได้อยู่นะครับ ถ้วย 1.5 ลิตร ก็ไม่แน่ใจว่ามีดที่ 3 หรือที่ 4 นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆเขาก็ได้อยู่นะครับ น่าจะมีดที่ 4 นะครับ กับยางสภาพทรุดโทรมนะครับ แห้งเหือด ส่วนใหญ่นะครับ แถวนี้นี่คือตายเยอะเลย อันนี้เนี่ยยังหยดจริงๆเพื่อนๆเขาแถวเนี้ยตายเยอะ ต้นเนี้ยนอกจากตายก็สภาพนะครับ เดี๋ยวมาจิ้มดูนะครับ ว่าเป็นยังไง จิ้มใต้แผลเก่านี่แหละ นี่เนี่ยอันนี้แผลเก่านะ ดูดิมันสร้างเนื้อไม้ได้ไวเนี่ยว้ายลึกไปหน่อยมันนะเนี่ยน้ำยางนะครับ แผลที่ 1นะ แล้วก็ดูสภาพสิครับ อันนี้ยังพอที่จะเป็นเปลือกที่สร้างใหม่นะตัวเนี้ย ตัวนี้กรีดได้เลยนะ ผมว่าดูอ้วนๆเนี่ย ตรงเนี้ยหมดหน้า มันถ้ามาเริ่มตรงนี้ได้นะปีหน้าเนี่ย ฝนหน้านะครับ ตรงนี้แผลใหม่นี่ไม่ต้องห่วงเลย ดูน้ำยางนะครับ เนี่ยแหละครับ น้ำหมักสูตร 2ช่วยได้ครับ ยางสภาพยังไงก็เอาอยู่นะฮะ ทรุดโทรมยังไงก็รักษาได้นะครับ หน้าตายนะครับ เนี่ยมันเป็นยางสอยแต่ก่อน จิ้มตรงเปลือกเก่านี่แหละ ที่สร้างมาใหม่นี่แหละครับ ตรงนี้ก็กรีดมาได้นะครับ ปีหน้า ฝนลง ฉีดน้ำหมักเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หน้าแล้งมันให้ปุ๋ยทางดินไม่ได้ก็ฉีดน้ำหมักเอานะครับ อันนี้ใต้แผลเก่าเลยนะครับ น้ำยางซึมออกมาแล้ว อันนี้เปลือกที่สร้างมาใหม่ ปีหน้าก็คงต้องตรงเนี้ยกรีดตัวเนี้ย ตะบุ่มตะป่ำนิดนึงก็หลบหลีกไปหน่อยนะครับ เพราะมันเป็นยางสภาพเป็นยางสอยอยู่แล้วนะครับ ดูนะฮะน้ำหมักสูตร 2นะครับ FC ท่านใดได้รับไปแล้วนะครับผม3 ฝาต่อน้ำ1ถังนะถัง18 ลิตรหรือ20 ลิตรนะครับ ฉีดให้ทั่วลำต้นนะฮะถ้ายางหน้าตายนะฉีดทั่วลำต้นไปเลยนะครับ ถ้ายางปกติก็แผลกรีดแล้วก็สูงต่ำประมาณ1 เมตรนะครับง่ายๆนะครับถ้ายางปกติป้องกัน การเกิดหน้าตายด้วยนะครับ เนี่ยนะ ป้องกันเชื้อรา เพิ่มจำนวนท่อน้ำยางนะครับ แล้วก็ 3 ครั้งแรกอยากให้ฉีดทุกอาทิตย์นะฮะ อันนี้บังคับเลยก็ได้ครับ ฉีดทุกอาทิตย์เลยนะครับ 3 ครั้งแรกกระตุ้นมันนะครับ แล้วครั้งที่ 4 เป็นต้นไปก็ อาทิตย์ เอ้ย 2-3 อาทิตย์ต่อครั้งนะฮะ ครั้งที่ 4 เป็นต้นไป ดูนะความเหนียวหนืดของยางเขานะครับ เข้มข้นเหนียวหนืดนะฮะ ดูนะฮะ เนี่ย ดีมากนะครับ ยางหน้าตาย แล้วเขาก็จะสร้างเนื้อไม้ได้ไว เห็นไหมฮะ ตัวนี้เป็นรอยบาดนะครับ มันหุ้มปิดหมดอะ ที่เขาสอยนะฮะ คนงานชุด 3-4 ปีที่แล้ว อันนี้ของปีที่แล้ว นี่ฮะ เห็นไหม สภาพอย่างนี้ เดี๋ยวก็กลับมาปีหน้านะฮะ กลับมากรีดได้ปกตินะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ